สำหรับ สวัสดีครับผู้คนวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะฮะในเกม Roblox เช่นเคยใน map รถ ก็ในวันนี้เพื่อนผมจะเป็นตำรวจนี่ฮะช่องเพื่อนผมแล้วก็ ผมเองฮะก็ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลย อุ้ย อุ้ย ทุกคน ทุกคน โอ้โหน่าขี่รถไม่เป็นอย่าขี่เหนะผมโอ้ขี่รถอย่างกากโอ้ย ก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยเนี่ย นี่ ก็สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปบ๊ายบาย